สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Thaiware รีวิวกลับมาพบกันอีกครั้ง วันนี้เราจะมารีวิวหุ่นยนต์ดูดฝุ่นสุดเท่ของ Samsung POWERbot VR เก้าพัน ซึ่งรุ่นนี้เป็นรุ่น flagship ที่มีดีไซน์โดดเด่นทันสมัย กำลังดูดแรงด้วยมอเตอร์ Cyclone Force ที่ทาง Samsung เคลมว่าดูดแรงกว่าทั่วไปถึง หกสิบ เท่า บนตัวเครื่องมีหน้าจอแบบดิจิตอล จอคมชัดมองเห็นง่าย สบายตา ระบบการสร้างแผนที่ของ VR เก้าพัน ก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่น่าสนใจ ในขณะที่คู่แข่งใช้ระบบการชนเพื่อสร้างแผนที่ขึ้นมา แต่ VR เก้าพัน อาศัยกล้องดิจิตอลที่มีเลนส์ fisheye อยู่บนตัวเครื่อง ในการวิเคราะห์ภาพเพื่อสร้างแผนที่ขึ้นมาในตัว ซึ่งเป็นอัลกอริทึมที่น่าสนใจ หุ่นยนต์ดูดฝุ่นหลายๆตัวที่เราเคยใช้มาเกือบทุกรุ่น มีถังเก็บฝุ่นที่อยู่ใต้ตัวเครื่อง แต่ว่า VR เก้าพัน จะมีถังดูดฝุ่นอยู่ด้านบนที่ทำให้เราสามารถมองเห็นได้ง่ายว่ากล่องใกล้เต็มหรือยัง อีกทั้งยังสามารถถอดถังดูดฝุ่นออกมาเพื่อทำความสะอาดได้ง่าย เราไม่ต้องพลิกเครื่อง สะดวกมากทีเดียวเลยครับ อีกหนึ่งจุดเด่นของ VR เก้าพัน ก็คือ ช่องดูดฝุ่นขนาดใหญ่ ที่กว้างถึง สามร้อยสิบเอ็ด มิลลิเมตร เป็นช่องดูดฝุ่นที่กว้างที่สุดเท่าที่เราเคยเห็นมา แต่ว่าน่าเสียดายที่รุ่นนี้ไม่มีแปรงดูดฝุ่นด้านข้างนะครับ การทำความสะอาดตามขอบผนังเลยอาจจะค่อนข้างเป็นจุดอ่อนนิดนึงสำหรับรุ่นนี้ นอกจากการปล่อยให้มันทำงานโดยอัตโนมัติแล้ว ในการควบคุมหุ่นยนต์ดูดฝุ่น VR เก้าพัน เรายังสามารถสั่งงานแบบแมนนวลได้ด้วย ซึ่งรุ่นนี้ก็จะมีรีโมทมาให้นะครับ เราจะใช้เลเซอร์สั่งยิงไปตามพื้นให้มันวิ่งตามเลเซอร์ของเราก็ได้ หรือว่าจะกดที่ปุ่มทิศทางบนรีโมท แต่ว่าผมแอบแปลกใจที่บนรีโมทไม่มีปุ่มถอยหลัง ในการวิ่งถอยหลังก็เลยจะต้องให้มันหมุนตัวรอบหนึ่ง แต่ถ้าใช้เลเซอร์ก็จะหมุนตัวให้เราอัตโนมัติครับ แต่การกดปุ่มก็แอบจะยุ่งยากหน่อย สำหรับโหมดการทำงานของ POWERbot VR เก้าพัน ก็จะมีอยู่ สาม แบบ ก็คือ Auto Clean Spot Clean แล้วก็ Max Clean Auto Clean ก็จะเป็นโหมดทำงานอัตโนมัติแบบทั่วไปนะครับ เมื่อดูดครบทั้งพื้นที่แล้วก็จะกลับแท่นชาร์จ ส่วน Spot Clean ก็คือสั่งให้มันทำงานละเอียดเป็นพิเศษในบริเวณพื้นที่ที่กำหนด สุดท้ายก็ Max Clean มันจะดูดฝุ่นไปเรื่อยๆ จนกว่าแบตจะหมด แล้วมันถึงจะกลับฐาน แม้ว่ามันจะทำความสะอาดทางพื้นที่แล้ว มันก็ยังทำใหม่วนไปเรื่อยๆครับ ในการข้ามพื้นที่ต่างระดับ เราพบว่าหากปล่อยให้มันทำงานอัตโนมัติ มันจะไม่ข้ามอุปสรรคที่มีความสูงเกินหนึ่งนิ้วนะครับ แต่ผมพบว่า ถ้าเราแมนนวลมันจริงๆเนี่ย มันก็เดินข้ามได้ มาลองทดสอบประสิทธิภาพในการดูดฝุ่นกันบ้างดีกว่า งานนี้ผมใช้แป้งแล้วก็เศษกระดาษในการทดสอบนะครับ จากการลองใช้เนี่ยเพราะว่าถ้าเป็นแป้งก็จะต้องวนอยู่ สองสาม รอบเหมือนกันถึงจะดูดได้หมด แต่ถ้าเป็นกระดาษเนี่ยทีเดียวก็เรียบร้อย มาดูอุปกรณ์เสริมของ วี อาร์ เก้าพัน กันบ้าง เจ้านี้เรียกว่า Virtual Guard เป็นกำแพงเสมือนสำหรับกั้นไม่ให้หุ่นยนต์ของเราเดินผ่าน ระยะการทำงานอยู่ที่ประมาณ แปด ฟุต โดยมันจะยิงคลื่นอินฟราเรดออกมา เมื่อ วี อาร์ เก้าพัน ตรวจจับได้ มันก็จะถอยหลังกลับไป ถ้าจะมีการแข่งขันกับแท่นชาร์จอัตโนมัติของหุ่นยนต์ดูดฝุ่นแล้วแล้วก็ผมขอพนันว่า วี อาร์ เก้าพัน นั้นจะต้องได้ชนะเลิศอย่างแน่นอน ไม่รู้ว่าอัลกอริทึมของมันคืออะไร แต่ผมพบว่าไม่ว่าเราจะเอามันไปวางไว้ที่ไหน มันจะพุ่งตรงกลับฐานได้อย่างแม่นยำและรวดเร็วอย่างเหลือเชื่อ ผมลองหาอุปสรรคมาวางกั้นเอาไว้ พบว่ามันก็ยังหาทางกลับได้โดยไม่อ้อมมากนัก ในความเห็นของเราแล้ว วี อาร์ เก้าพัน เป็นหุ่นยนต์ดูดฝุ่นที่มีดีไซน์ของตัวเครื่องโดดเด่น ไม่ซ้ำแบบใคร การนำทางแบบแมนนวลใช้ระบบเลเซอร์ ซึ่งมีความทันสมัยและใช้งานง่าย กล่องดูดฝุ่นก็ทำความสะอาดได้สะดวก สำหรับข้อเสียก็เท่าที่ลองใช้ดูก็คือ มันยังดูดฝุ่นได้ไม่ค่อยดีนัก แล้วก็ผมพบว่าบางครั้งมันจะหลบกำแพงก่อนที่จะชน ทำให้ฝุ่นตามผนังกำแพงเนี่ยถูกข้ามการทำความสะอาดไป แต่โดยรวมแล้วก็เป็นหุ่นยนต์ดูดฝุ่นที่ดีทีเดียวครับ ครั้งหน้าเราจะมารีวิวอะไร ก็ต้องติดตามกันต่อไป อย่าลืมกด Subscribe กันนะครับ